ถามได้ว่าน้องไปไหน น้องอยู่ไส น้องเฮ็ดหยังก็ถามได้ แต่ว่าบางเทื่ออาจบ่ได้อยู่นำกันหนูก็บ่รู้ว่าน้องเฮ็ดหยังแต่ละมื้อจั่งซี้แหมค่ะ ขอโทษนะคะ บางทีอะหนูเข้าไปงานแล้ว หนูก็บ่ได้เข้าไปหลังเวที หนูก็เลยบ่เห็นน้อง ถ้าหนูให้หนูไปจั่งซี้ หนูก็ต้องทำงานหนู คืออยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่บอกว่าทำไมไม่ไปเล่นกับน้อง ทำไมไม่เข้าไปหาน้อง คือหนูก็ทำงานหนูเลยบ่มีเวลาเข้าไป ถ้าสิให้หนูเข้าไปแล้วงานหนูล่ะ หนูสิเอาไว้ไส หนูก็เลยต้องทำงานก่อน
เมื่อคืนทางด้านแม่หน่อยพร้อมกับพ่อนนท์น้องอุ๋งอิ๋งเนาะได้เข้าขอรับพรอนุโมสาธุบุญจากหลวงพ่อเนาะเพิ่นก็ให้ของดีตัวพี่น้องเบิ่งเอาตัวใดจากเหตุการณ์พิธีกรชื่อดังได้ล่าลงกลางคันของอลังการโชว์บอสนุถึงกับเดือดพี่น้องมื้อแลง สิบเก้านาฬิกาเจอกันกับบอสนุขอชี้แจงอธิบายให้มันจบกราบสวัสดีครับ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพง เอฟ ซี หลาน้อยอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนพี่น้องพอกันเหมือนเดิมครับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 นี่ล่ะพี่น้องเมื่อคืนสาวน้อยเพชรบ้านแพงทำการแสดงอำเภอค้อไร่จังหวัดหนองคายเนาะพี่น้องป้าดอาญะก็ว่าได้งานฟรีนะฮะเมื่อคืนนี่บ่ต้องห่วงนะครับสำหรับงานฟรีนี่บ่มีหม่องยืนเลยล่ะอีหล่าออกมาก็อลังการคือเก่าเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องเอ้ยคันอ้อได้ขึ้นเพิ่นแล้วนี่เปลี่ยนเป็นคนละคนก็ยังว่าตั้งแต่เช็คซาวด์พุ่นล่ะพี่น้องสนุกเอาเงินพ่อพ่อแม่เพิ่นเฝ้ารอคอยอีหล่ามาสามปีแล้วพี่น้องเบิ่งเอาหุ่มเต็มหน้าเวทีพี่น้องจักเอาหยังให้แน่อืมแย่งกันเข้าไปย่านแต่บ่ได้เอาเงินให้ก็ยังว่าแย่งเอาเงินให้เด้พี่น้องเดี๋ยวนี้เกิดมาเขาก็เคยเห็นกันยังว่า <laughs> มีผู้เดียวนี่ล่ะพี่น้องในโลกนี้บอกได้เลยว่าภาพแห่งความสุขของพ่อแม่ เอฟ ซี เนาะพี่น้องตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาน้องอุ๋งอิ๋งนี่คือพลังงานพิเศษก็ว่าได้แม่นบ่พี่น้องเป็นพลังงานแนวหนึ่งเนาะพี่น้องส่งผลตรงเลยเข้าหัวใจพ่อพ่อแม่เลยออกฤทธิ์มาตั้งแต่มื้อแรกจนมาฮอดมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเบิ่งเอาแล้วก็มาได้จังพ่อโจนักปั้นมือทองเนาะพี่น้องฉายาของเราก็เจ้าพ่อแห่งโลกโซเชียลแล้วแม่นบ่พี่น้องผู้บริหารสมองเพชรน้องโลดแล่นดังขึ้นมาได้ก็ย้อนพ่อโจนี่แหละนะครับในขณะน้องอุ๋งอิ๋งไลฟ์สดก็มีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ถามมาว่าคือบ่เห็นน้องอุ๋งอิ๋งไปเล่นกับน้องวันใหม่แน่ว่าซั่นอยากให้ไปเล่นนำกันคือเก่าว่าซั่นน้องวันใหม่ก็บ่เห็นมาเล่นกับเอื้อยสาเหตุเกิดจากหยังพี่น้องมาฟังน้องอิงสิเว้าสู่ฟังมื้อนี้เพราะเหตุใดจังบ่ได้ไปเล่นนำน้องเชิญครับ
ถามได้ว่าน้องไปไหน น้องอยู่ไส น้องเฮ็ดหยังก็ถามได้ แต่ว่าบางเทื่ออาจบ่ได้อยู่นำกันหนูก็บ่รู้ว่าน้องเฮ็ดหยังแต่ละมื้อจั่งซี้แหมค่ะ ขอโทษนะคะ บางทีอะหนูเข้าไปงานแล้ว หนูก็บ่ได้เข้าไปหลังเวที หนูก็เลยบ่เห็นน้อง ถ้าหนูให้หนูไปจั่งซี้ หนูก็ต้องทำงานหนู คืออยากให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่บอกว่าทำไมไม่ไปเล่นกับน้อง ทำไมไม่เข้าไปหาน้อง คือ หนูก็ทำงานหนูเลยบ่มีเวลาเข้าไป ถ้าสิให้หนูเข้าไปแล้วงานหนูล่ะหนูสิเอาไว้ไส หนูก็เลยต้องทำงานก่อน บางทีเห็นกันก็อาจสิทักทายกันอยู่จั่งซี้แหมค่ะ ต่างคนต่างเฮ็ดงานจั่งซี้แหมค่ะ แล้วสิให้ไปเล่นนำกันปั๊บเลยมันก็บ่แม่นจั่งซี้ คือบ่แม่นว่าหนูบ่ให้น้องมาหาค่ะ คือหนูทำงาน แล้วหนูสิแบบอยู่นำน้องทุกยี่สิบสี่ชั่วโมงก็บ่แม่น หนูต้องทำงาน แล้วคืออยากให้มาเบิ่งหน้างานว่าหนูเฮ็ดอิหยังแหน่จั่งซี้แหมค่ะ วันหนึ่งไปถึงหลังงาน หลังเวทีอะหนูเฮ็ดอิหยังแหน่ หนูต้องแล่นหน้าแล่นหลังจั่งซี้ แล้วให้หนูไปทักทายจั่งซี้ คันสมมุติน้องอยู่หม้องอื่นแล้วหนูสิแล่นไปหาน้องจั่งใด หนูอธิบายให้ฟัง หนูบ่อยากให้แบบมันเกิดดราม่าในช่องนี้ อยากให้ทุกคนแบบ อั่น เข้ามาคอมเมนต์หนูแล้วแบบมีความสุขจั่งซี้ ก็เลยบ่อยากให้มันมีดราม่าอิหยัง
ก็แน่นอนที่สุดนะฮะน้องอิงนี่งานเราบ่ให้ขาดเลย เราสิตรงต่อเวลานะครับเล่นเป็นเล่นเฮ็ดงานเป็นเฮ็ดน้องอิงนี่ตั้งใจอีหลีพี่น้องเฮาเลยบ่ได้เห็นภาพนั้นพี่น้องแต่เก่าน้องวันใหม่ก็สิมาเล่นนำพี่อุ๋งอิ๋งเนี่ยพี่น้องตามที่เฮาเห็นเนาะมาขอกินอันนั้นอันนี้แต่เดี๋ยวนี้บ่เห็นแปลกคือกันพี่น้องแล้วน้องอิงเราก็บ่มีเวลาที่จะไปเล่นงานเป็นงานคือว่าอีหลารับผิดชอบหน้าที่สุดยอดว่าความแม่นสิ่งที่เฮ็ดให้น้องประสบผลสำเร็จยิ่งกว่าทรัพย์สินใดๆนั่นก็คือน้องวางตัวเป็นคนธรรมดาพี่น้องที่มีคุณค่าก็ว่าได้เนาะความสำเร็จที่หลายๆคนอาจจะหมายถึงมีบ้านหลังใหญ่มีรถหรูหรือชีวิตเพียบพร้อมในสายตาของคนอื่นพี่น้องถ้ามองจากภายนอกวันนี้น้องอุ๋งอิ๋งก็ถือได้ว่าเป็นเด็กน้อยที่ประสบความสำเร็จอย่างมากเนาะพี่น้องในชีวิตเลยบ้านหลังใหญ่มีรถมีชื่อมีเสียงจังซี่แหมมีแฟนคลับทั่วประเทศก็ว่าได้พี่น้องแล้วก็มีครอบครัวที่อบอุ่นคอยอยู่ข้างๆบ่เคยห่างหายไปไสเนาะพี่น้องไปไสก็ไปนำกันนะฮะทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ความภาคภูมิใจของน้องแต่คือความภูมิใจของพ่อของแม่และก็ภูมิใจของแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ที่ได้เห็นน้องเติบโตสิ่งที่หลายๆคนอาจจะยังบ่ทันได้รู้ก็คือแม้ชีวิตของน้องจะเปลี่ยนไปมากแค่ไหนก็สร้างเนาะพี่น้องหัวใจและวิธีการใช้ชีวิตนั้นไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยก็ว่าได้พี่น้องถึงที่มีบ้านมีรถถ้าอยากใส่ของแพงๆกินดีๆน้องก็ทำได้เบิดพี่น้องแต่ในชีวิตประจำวันของน้องครอบครัวของน้องนี่ใช้ชีวิตแบบเดิมๆพี่น้องอยู่จังไดก็อยู่จังซั่นเคยเป็นจังไดก็คือเก่าพี่น้องเรียบง่ายอยู่แบบบ้านๆเป็นคนติดดินก็ว่าได้เนาะพี่น้องย่างตลาดนัดซื้อของในตลาดสดจังซี่ซื้อเสื้อผ้าสามตัวร้อยจังซี่แม่นบ่ตัวละร้อยตัวละแปดสิบบาทเพิ่นนี่ให้ว่ายังใส่ของที่จำเป็นแค่นั้นพี่น้องใส่ของให้คุ้มค่าบ่ฟุ่มเฟือยก็ว่าได้เนาะพี่น้องบ่นว่าน้องบ่มีเงินเด้แต่น้องรู้จักคำว่าพอน่ะแม่พี่น้องน้องเลือกใช้ชีวิตแบบสบายสบายเนาะพี่น้องบ่ยึดติดกับคำหรูหราก็ว่าได้แม่นบ่บ่ต้องพิสูจน์ให้ยากนะฮะเพราะสิ่งที่น้องมีอยู่แล้วก็คือคุณค่าที่แท้จริงความกตัญญูความอ่อนน้อมถ่อมตนความเป็นธรรมชาติก็ว่าได้เนาะพี่น้องเป็นคนธรรมดาบ่ลืมตนลืมตัวนะฮะมาจากจุดใดก็ฮู้เบิดบ่เคยลืมแหล่งที่มาของตัวเองนะครับนี่แหละคือความสำเร็จที่งดงามยิ่งกว่าทรัพย์ใดๆพี่น้องเอ้ยความภูมิอกภูมิใจของพ่อของแม่นั่นบ่แม่นใช่ว่ามีรถมีบ้านเด้พี่น้องก็คือได้เห็นลูกเติบโตไปอย่างมีคุณค่าแม่นบ่บ่หลงทางจังซี่บ่หลงตนเองบ่ลืมรากเหง้าก็ว่าได้สำหรับแฟนคลับแฟน เอฟ ซี ยังรักยังสนับสนุนเหนียวแน่นจนฮอดทุกมื้อนี่พี่น้องและบ่ว่าวันข้างหน้าสิไกลแค่ไหนก็สร้างเนาะพี่น้องชื่ออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงก็ยังสิจดจำในฐานะศิลปินที่ประสบความสำเร็จพร้อมกับหัวใจอันงดงามไม่เคยเปลี่ยนแปลงเลยมหาชนตัวจริงตัวแท้พี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งว่าอีหลาอุ๋งอิ๋งย้านอีหยังที่สุดในชีวิตพี่น้องแล้วก็แม่บีจังสิเราก็ย้านแมวแม่น้อยย้านกบย้านขี้คันคากย้านคางคกแหมแต่ว่าอีหลาสิย้านหยังมาฟังในคลิปนี้สิฮู้เลยพี่น้องเชิญครับ
บ่ได้ย้านทอกบเด้
เออเนาะ
แม่น
อันนี้กับพ่ยันทอแมวคือกันทุกอย่าง
อืม
เพื่อนจะเลี้ยวเข้าไปในรีสอร์ท
บ่ค่อยย้านหยัง
เออเนาะ
อืม
อุ๋งอิงไม่เคยกลัวอะไรในโลกนี้นอกจากไม่หน่อย
ช็อกกลางฤดูกาลก็ว่าได้พี่น้องพงลำเพิ่นพิธีกรอลังการโชว์ขอยุติบทบาทพี่น้องลาออกกันล่ะนะฮะก็มีข่าวมาวันสองวันแล้วล่ะพี่น้องแต่มื้อนี้บอสนุถึงกับเดือดพี่น้องหนึ่งทุ่มตรงจะไลฟ์สดขอชี้แจงแถลงไขความจริงเป็นจังใดพี่น้องรอติดตามเรื่องราวก็มีอยู่ว่าพงลำเพิ่นนี่เป็นแฟนของไอ้ตายนางเอกอลังการโชว์นั่นแหละพี่น้องเพิ่นได้ขอยุติบทบาทนะครับทำหน้าที่พิธีกรกระทันหันก็ว่าได้ท่ามกลางแฟนคลับแฟนที่ตกอกตกใจไปตามๆกันนะฮะสำหรับพงลำเพิ่นเรายังได้ไล่ยาวได้พี่น้องแล้วว่าจังไดสิมาอ่านสู่ฟังพี่น้องผมมาสร้างผลงานไม่ได้มาสร้างความแตกแยกเพราะว่าผมหางานให้วงบ่เคยหาเรื่องวงผลงานบนเวทีเป็นคนสร้างสีสันแล้วคุณสร้างอะไรว่าสัตว์บอกผู้ใดพี่น้องตอนอยากได้ผมมาพูดดีโน่นนี่นั่นพอผมมาแล้วหาว่าผมสร้างความแตกแยกซะงั้นว่าสันผมก็เลยขอยุติลงจากอลังการโชว์นะฮะคงจะถูกใจเนาะว่าสันรู้สึกเสียใจอย่างมากทางบนุก็เดือดเลยนะฮะได้พูดคือกันพี่น้องว่าจังใดที่คิดว่าตัวเองเก่งคักหลายว่าสันสำใดพร้อมปะทะเด้อว่าสันไอ้พวกตอแหลอวดอ้างว่าตัวเองมีดีแต่จริงๆแล้วน้ำขี้สีแกมมูพะนะเก่งจริงมาเคลียร์กันเลยหนึ่งทุ่มตรงมื้อนี้พ้อกันกับบอนุจะพูดรายละเอียดทุกอย่างพวกตอแหลเอ้ยว่าสันทางบอนุนะฮะโตกันไปกันมาติดตามได้ทางช่องบอนุอะไรพี่น้องหนึ่งทุ่มตรงนะครับมื้อนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพี่น้องคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่คลิปนี้อยู่ดีแม่งสู้ผู้สู้คนพี่น้องสวัสดีครับ